สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้อยู่ game Speed Bike Escape นะทุกคนเหมือนเป็น game แบบว่าขับจักรยานหนีนะทุกคนดูฮะนี่ฮะจักรยานของเรานะครับทุกคนตอนนี้ขับช้ามากๆเลยเหมือนว่าให้เราแบบต้องขึ้นไปเครื่องนี้ฮะนี่ <laughs> เครื่องปั่นจักรยานตรงนี้ ปกติมีแต่เดินใช่ไหมครับ อันนี้คือมาปั่นตรงนี้เลยอะดูดิ <laughs> อย่างเฟี้ยวอ่ะอ่าแล้วไงต่อครับ เราสามารถอ๋อ custom ความเร็วตรงนี้ได้ด้วยนะทุกคนตอนนี้ผม max อยู่ที่สิบสองนะครับผมโอเคอ่าแล้วไงต่อ เราต้องมีต้องมีอะไรบ้างตอนนี้ อันนี้มีฟรีด้วยนะทุกคนอ๋อนี่เป็นเอ่อของขวัญเมื่อเรากดไลค์กับเข้าร่วมกลุ่มนะขออนุญาตไม่แล้วกันนะครับ อันนี้คือความเร็วคูณสองนะฮะคูณสองอืมอันนี้คือสาม Robux ใช่ไหมซื้อเลยฮะโอเคซื้อแล้วครับผมอ่านี่ฮะความเร็วคูณสองของเรานะฮะโอ้โหทุกคนครับ จะทำให้เราได้คูณสองนะทุกคนอ่านี่ไงสาม Robux นะจัดมาแล้วเมื่อกี้โอ้โหไวขึ้นนะไวขึ้นนะครับ นี่เริ่มไวแล้วตอนนี้โอเคแล้วมีอะไรอีกบ้างอันนี้คือความเร็วคูณยี่สิบห้าแต่เหมือนจะต้องมี game pass นะครับผมทุกคนอ่าโอเคนี่ฮะลุยต่อลุยต่อปึ๊บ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 เหมือนถ้าเราอยากจะปลดล็อกนะเราต้องซื้อนะทุกคนเนี่ยความเร็วคูณสองคูณสามของเขาเนี่ยนะฮะโอเคแต่ส่วนตัวไม่เป็นไรไม่สนใจนะฮะอันนี้สี่สิบเก้าโอ้โหโอเคไปเดี๋ยวเราทำการนะลุยตรงนี้ดีกว่านะนี่ฮะด่านหนึ่งนะครับผมโอ้แต่เสียงจักรยานนี่คือแบบแย่มากนะเสียงคือปั่นได้แบบแย่มากเลยนะทุกคนฟังแล้วแสบหูมากเลยโอเคนี่ไงกระโดดได้นะครับเหมือนเหมือนจักรยานมันแค่พ็อปไปเฉยทุกคนเหมือนเราเดินเองอะไรเงี้ยนะฮะนี่ไงปุ๊บโดดมาแล้วครับผมจึ๊บโอ้โหนี่ฮะเข้าใจคำว่า escape อะไรก็คือมันจะมีขวากหนามป้องกันไม่ให้เรานี้นะฮะอ่านี่ใส่ไปเลยครับอืมนี่ครับผมเราก็ชนะมาได้แล้วนะฮะไม่ยากไม่ยากอ่าเราก็ต้องปั่นจักรยานไปตอนนี้แล้วเป็นไงต่อแล้วเราสามารถ rebirth ได้ด้วยนะครับอืมนี่ไง rebirth ก็จะเพิ่มระดับมากขึ้นนะครับผมอันนี้สูงสุดคือระดับยี่สิบห้านะความไวสูงสุดนะครับผมก็คือไวสูงสุดคือยี่สิบห้าแล้วนะก็คือผมไวกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับทุกคนอันนี้คือกล่องกลุ่มอันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้เป็นรถประเภทต่างๆนะต้องการชัยชนะต่างๆนะเพื่อที่จะความเร็วนะฮะอืมนี่ฮะความเร็วก็จะแตกต่างกันไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราทำการไปกันเลยดีกว่านี่มาเลยมาเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเมื่อกี้เกือบตกแล้วไงแต่ผมเกลียดเสียงนี้มากเลยอะเสียงอะไรนะเสียงเอฟเฟกต์ปิดไปนะก็คือแบบแย่มากเสียงเอฟเฟกต์คือแย่มากนะฮะคือแบบเสียงเอฟเฟกต์คือแย่จัดๆเลยอันนี้คือด่านสองนะทุกคนด่านสองด่านสองฮึบลงมาแล้วครับผมด่านสองชิวๆเลยนะโอเค มามามาเฮ้ยชึบอ่าปลอดภัยปลอดภัยนี่ครับผม ตะลุยด่านด้วยการใช้จักรยานนะครับทุกคน โอเค เอ้า เอ้าผมตายได้ไงเนี่ย เอียงอะเมื่อกี้ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ อ่า เอ๊ะระดับสูงสุดคือยี่สิบห้า อันนี้ผมก็ระดับเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ผมระดับเก้าโอเคฮะ โอ้ไม่ใช่ความไวนะ คือหมายถึงระดับนะทุกคน มากสุดคือยี่สิบห้านะครับ แล้วต้อง rebirth นะ โอ้ คนนั้นคือไวมากครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการให้ได้ชัยชนะดีกว่าเพื่อที่จะได้มีอะไรนะ มี win นะฮะ ไปซื้อจักรยานใหม่นะครับ มาเลยจักรยานใหม่ของฉัน ขี่เล่นกว่านี้นะ ขี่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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วปึ๊บโดด โดด โดด โอเค อ่าโดดอีกรอบหนึ่งปับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ด่านที่สองนะครับตรงนี้ โอเคเราได้แล้วนะครับทุกคน เรามาปลดล็อกนี่เลยดีกว่านะทุกคนนี่ ใช้ไปนี้แทนนะนี่ฮะไวขึ้นไวขึ้น อืมนี่ไวขึ้นครับ เหมือนเราต้องยิ่งยิ่งแบบว่าเขาเรียกนะฟาร์มความเร็วตรงนี้ให้มันได้เยอะนะทุกคน นี่ครับผมปึ๊บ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 เลยเห็นไหมเนี่ยระดับเพิ่มขึ้นรัวๆเลยนะทุกคน โอเคสิบสองแล้วตอนนี้ไวมากไวมากเอาสักสิบสี่แล้วกันนะ นี่ครับก็ปั่นไปอย่างนี้นะก็จะมีคนมาปั่นกับเราเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่าปั่นไป จึ๊บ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 สิบสี่สิบสี่ ไม่ไม่ช้าไม่ช้าไม่ช้าไม่มีแบบว่าแบบรางวัลอันนี้เลยเหรออะไรนะเขาเรียกว่า เอ่อออนไลน์เลยเหรอน่าจะมีนะทุกคน โอเค rebirth ต้องใช้เท่าไหร่นะยี่สิบห้าระดับยี่สิบห้านะครับทุกคน โอเค rebirth คือต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะฮะใครที่แบบต้องการเริ่มใหม่ก็มาได้นะส่วนตัวผม ไม่อยากให้เริ่มใหม่เลยทุกคน นะครับ ไปไปไปอู้ตรงนั้นมีตุงตุงตุงด้วยตรงนั้นนะฮะ โอเครีบขี่ไปก่อนดีกว่าตอนนี้ ผมคิดว่ามองมุมด้านขวางด้านขวางเนี่ยมันมองเห็นง่ายกว่านะครับ โอเคไปไปไปขี่โอ้คนนั้นคือไวมาก คนนั้น speed top speed เลยทุกคนคนนั้น นี่มาแล้วปุ๊บโอเคเราไปต่อเราไปต่อ โหลดดึงดังโดปามีนอุ้ย ไม่นะทุกคน พี่พีเกือบตายเลยทุกคนเมื่อกี้นะฮะ พี่พีขอขี่รถไปก่อนปุ๊บโอ้โหทันครับผมอันนี้คือด่านตุงตุงตุงซาฮูระนะฮะ เราจะไหวไหมเนี่ยทุกคน ผมว่าเราไม่ไหวว่ะทุกคนดูจะทรงละผมว่าผมกลับดีกว่า จากทรงคงไม่ไหว ปุ๊บโอเค นี่ฮะอันนี้คือ top speed บวกห้านะครับ น่าสนใจมากอันนี้ รถจักรยานคือดูดีสุดๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราฟาร์มให้มันตันเลยดีกว่านะจะได้ไวๆนะทุกคนฟาร์มให้ตันไปเลยแล้วกัน โอเคตอนนี้นะก็ยี่สิบห้านะ top speed รุนแรงโคตรไวนะฮะไปกันเลยทุกคนลุยโอ้โหไวมากครับงานนี้ นี่ทุกคนชิวๆเลยไวจัดๆนะครับตอนนี้ อืมรอรอรอมา โอ้โหคนเมื่อกี้ตายอย่างไวเลยตายได้ไงวะเมื่อกี้ ปึ้งลงมาเลยครับปังไม่กลัวครับบอกเลยฮะเรา top speed โคตรรุนแรงโคตรไวนะไปกันเลยครับแมนโอเคครับชิวๆเลยฮะ ตรงนี้โอ้ตรงนี้มีตุงตุงซาฮูระ ผมขอเล่นหน่อยแล้วกันนะฮะอุ้ยผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้วต้องรอคนแบบคนนำผมไปก่อนนะไม่งั้นตุงตุงมันจะไล่ตามผมนะทุกคนดูดิ อือหืองั้นกลับก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ไหวไม่ไหวนี่ไงเราสามารถ rebirth ได้แล้วนะฮะเกิดใหม่ได้ โอ้โหเกิดใหม่ก็ต้องเล่นใหม่อีกอ่ะมันก็แบบ เสียเวลานะข้ามการเกิดใหม่ได้ด้วยใช่ไหมสิบเก้า Robux ก็เปลืองราคานะก็ราคาถือว่าเปลืองจัดนะฮะ จัดว่าเปลืองจัดว่าเด็ดนะแต่ไม่เป็นไรฮะ rebirth ใหม่ก็ได้อะ rebirth ใหม่ก็ได้โอ้โหดูครับหนืดเลย อือหือ หนืดเลยครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวขออีกเก้า Robux แล้วกันนะทุกคนจัดมานะเก้า Robux เอ้ยไม่ดีกว่าเปลืองตังเปลืองตัง ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม อ่ะเดี๋ยวรอรอฟาร์มแป๊บนึงนะ นี่ตอนนี้ยี่สิบเก้าแล้วทุกคนผมว่าไหวแล้วอย่างเงี้ยเลยฮะชิวๆแล้วทุกคน เฮ้ยมีคนตกด้วยเมื่อกี้ <laughs> ขี่ไงให้ตกได้ไหมเนี่ยฮะ โอเคไป ลุย ฮัชฮึบโอ้ยตาย <laughs> มาผิดจังหวะไปหน่อยทุกคนตายเลยนะฮะ โอเคครับปุ๊บก็สุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคนเนาะอีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วเนาะเวลาผ่านไปไวจริงๆนะครับ รวดเร็วทันตาเห็นนะฮะ โอเคมา แมน เนี่ยตรงนี้แล้วกันหยุดก่อน เดี๋ยวโดนกระทืบตายนะโอเคจึ๊บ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 ขี่รถไปต่อ ไปกันเลยทุกคนนี่มีคนรอให้เราแล้วนะฮะเราก็ขี่เลยฮะ เรารีบขี่เลยเรารีบตะบึนนะฮะ ตะบึนให้ไวนะทุกคนเอ้ยอย่าพึ่งนะไอ้น้อง ไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่ ฉันขอร้องละฉันต้องชนะ โอเค อ่านี่คือด่านอะไรเนี่ย อ๋ออันนี้ง่ายๆครับ ฮึบอ่าโอเคอันนี้ง่ายๆครับทุกคนใครที่กระโดดเก่งๆนะกระโดดเลยฮะฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ทุกคน ตื่นเต้นว่ะอันนี้คือด่านอะไรเนี่ย อันนี้คือด่านอะไรมันมีอะไรบ้างอันนี้อันนี้น่าอันตรายนะผมขอกลับก่อนแล้วกันนะฮะโอ้โห เออ ชิวเลยทุกคนนี่ฮะต้องการชัยชนะ นี่บวกคูณห้า speed ทุกคนไวมากครับ แป๊บเดียวนะฮะอัพรัวๆเลยดูดิเห็นไหม ชิวๆเลย เมื่อกี้คือไวมากนะฮะได้ทีจะยี่สิบ เหรียญถ้วยแชมป์เลยนะทุกคนเขาไม่มีระบบสัตว์เลี้ยงหรอถ้าเกิดมีสัตว์เลี้ยงนี่ก็น่าจะสนุกกว่าเดิมนะทุกคนอ่านี่ฮะ โอ้โหไวมากตอนนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โคตรไวครับ มาไปเรื่อยๆเลย แหมเราไม่ต้องกระโดดแบบคนเล่นใหม่นะฮะนี่ไงเราเดินชิวๆเลยนะครับ ว้าวว้าวว้าวชิวจังเลยขี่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  ฮึบหยุดนะฮะอ่านี่ ขี่ขี่เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนี่ด่านนี้ อือหือมา เบลลอตเบลลอตเบลลอต เบลลอตตาลาเลดิตอสอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ ฮ่าฮ่าตามฉันไม่ทันหรอกนะ ฟาแอนฟิวฟาแอนฟิวพีนะทุกคนจำชื่อนี้ไว้ นี่ด่านนี้คือยากอยู่นะฮะ โดดโดดโดดฮึบฮึบฮึบเดี๋ยวเราลองไปด่านใหม่ดูดีกว่าทุกคนว่าเป็นยังไงนะ โอ้โห เนี่ยยากตรงนี้แหละทุกคน ฮึบ อ่า นี่เราข้ามไปได้เลยนะฮะทุกคน โอเค อันนี้คือทำอะไรอะเนี่ย อ๋อ อันนี้คือ อันนี้คือนี่ครับผมทุกคน ว่า speed เราจะไปถึงไหมเปล่านะฮะ อันนี้ โอเค โอเค โอ้โห อันนี้ยากจริง อันนี้คือแบบ เอ้ย แล้วผมจะทำเพื่ออะไรวะ ผมไม่เอาอันนั้นน่ะ ผมทำไปทำไม ชีวิต งงเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้เราทำไปทำไมวะเมื่อกี้ โอเคแล้วไม่เป็นไรฮะ ก็โอเคนะ game ก็สนุกดีนะครับ เข้าใจแล้วทำไมเด็กถึงเล่นประมาณสัก เจ็ดพัน คนนะ ก็มันเพลินๆอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคนขอบพระคุณมากๆที่รับชมจบครับทุกคนด้วยครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับ เจอกันจ้า